ปลาโลมา ปลาโลมา น้องพี่น้องพี่ทำ มา
ข้าวสารครับ
อุ้ยมีแมงข้าวสาร
ต้องไปเรียกเรียกกันนะ
แมงข้าวสารเยอะเยอะไหมคะเยอะไหมคะไหนเยอะมาก ให้มันเต้นตั้งแต่ในนี้เหรอ
เห็นไหมครับมันเต้นตั้งแต่ในบ่อเลย
อ๋อ
เห็นไงครับ
นึกว่าไกวกุ้งนอน
สองเส้น
ซ้อมเต้นก่อนครับ พร้อมเพรียงเชียว
สองเส้นค่ะอ๋อ
อ้าว
โอเค
นี่ ไม่น้อยนะครับ
อ๋อ
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
ไหนไหนกุ้งเต้นดูสิ โอ้
เป็นไงเป็นไง
เต้นยัน
เต้นใหญ่เลยเห็นไหม
เอามาน้องเอาเอา
เต้นเต้นยันแมงข้าวสาร
เอา คึกใหญ่เลยเห็นไหม
พี่อ้อมคะ คึกคักคึกคัก
อ่าที่ใส่กุ้งเต้นค่ะ
ที่ใส่กุ้งเต้นเป็นไงล่ะคะ คนอยากกินค่ะ อยากมาช้อนนะไม่ลงน้ำเลยค่ะ
<laughs>
โอ้โห ไหนว่าจะเตรียมคอเลย
ครับบ่บ่ครับ
อ่านี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ใครยังไม่ยังไม่เคยเห็นกุ้งเต้นนี่ค่ะนี่ค่ะ อยากทานกุ้งบอกว่าจะมาหากุ้งเองค่ะพี่ ตอนนี้ยังไม่ลงน้ำเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้พามาดูบรรยากาศการช้อนกุ้งค่ะ โอ้ ไลฟ์สู้ชีวิตมาก
ค่ะ
ไลฟ์สู้ชีวิต คนให้กำลังใจค่ะอยู่บนค่ะวันนี้ เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นนะคะ พาไปดู โอ้โหเจ็บ แล้วก็เอากุ้งไปไว้ฝั่งโน้น สาวนะคะ เราก็จะใช้การแบบนี้ค่ะ การลาก ไม่ต้องใช้คนเยอะเหมือนกุ้งแม่น้ำค่ะ มาแล้วมาแล้วเนี่ยค่ะ ได้เยอะไหมนะ
อันนี้เคมีล้วน ไม่มีอินทรีย์ปนเลย
อ๋อ ยังไงคะ ยังไง
ผมก็ตอบไม่ถูกครับ
ผมแถอยู่
ถามเร็วเกินไป
อ๋อ ถามเร็วเกินไม่ทันตั้งตัวอีกแล้ว
ไม่ทันตั้งตัวอีกแล้วครับ
อืม
เยอะอยู่นะ
นี่ค่ะ
อุ๊ย
อุ้ยนอกจากกุ้งแล้วนะคะก็จะมี
มีปูด้วยนะ
ปูด้วยค่ะ ทำไมต้องเขย่าด้วยคะ
เดี๋ยวมันไม่เต้นครับ
อ๋อ เดี๋ยวมันไม่เต้นอีกแล้วสาระของเราไม่ได้เลย
เลือกเลือกปลา
นี่ค่ะ
เรื่องน้องกันเลยล่ะ
โอ้
ลองไหม
เอ้า
เดี๋ยวเอาไปเลือกอีกที
กู ไปเลือก
มันเป็นปลาตัวเล็กๆหรืออะไรอะคะ
แมง
อันนี้เป็นกุ้งที่มันเพิ่ง
แมงงองแงง
มันเป็นกุ้งที่เพิ่งลอกคราบ ต่อไปพอพอตัวมันเริ่มแข็งมันก็จะเริ่มมีกล้ามมีอะไรขึ้นมาตอนนี้มันลอกคราบใหม่
อืม
เนี่ยมาดู
อื
เนี่ยคราบล้วนๆเลย
ม
สาระอยู่ไหนเนี่ยหาไม่ได้เลย
คราบล้วนๆเลย อันนี้ปลานะครับปลาใบไม้
อ๋อปลาใบไม้
แต่เป็นสายพันธุ์น้ำจืด
ตายอยู่ตรงไหนอะต้อง นี่ค่ะกำลังสวัสดีทุกคนนะคะ เรากำลังล่ากุ้งกุ้งฝอยค่ะบ่อนี้เป็นบ่อ บ่อที่เราเคยเลี้ยงกุ้งแม่น้ำมาก่อน
น้อง กลับมาเอาคุหน่อย
อ๋อตอนนี้เรากำลังตามหาตามล่าหากุ้งฝอยค่ะไปทำเป็นวัตถุดิบทำกุ้งจ่อม วันนี้ไม่ได้มาจับกุ้งแม่น้ำนะคะ อ่ากุ้งจ่อม พอดีน้องสาวอยากทาน น้องสาวอยากทานนี่ค่ะคนอยากทานบอกว่าจะมาหาเอง <laughs> ถือพลุอยู่บน
อย่างนี้ดีกว่า มันเรื่องน้อง มา
ถือพลุอยู่ไม่ไม่ลงมาเลยจ้า อ๋อนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
นะครับภาพกุ้งเยอะมากเลย กุ้งเยอะ
เยอะเลย
มาก อันนี้ตัวโตเต็มใบของมันนะครับ
อยู่ในน้ำได้ยังไงเลยไม่
รอบนี้ได้ปลาครับ รอบนี้ได้ปลาครับ
ปลาอะไรคะ
ปลาจริงๆปลาจริงๆเรายังไม่รู้ว่าสายพันธุ์อะไร แต่ที่แน่ๆไม่ธรรมดาแน่นอน
ปลาอะไร
จริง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 มาดูมาดู ของจริงของจริง นี่ของจริงเลย
โอ้มาแล้ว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 
รุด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  ปลาปลา รอบนี้ได้ปลา ตัวใหญ่แน่ ตัวใหญ่แน่
มันมีอะไรนะคะมันเหมือนมันเขาเรียกว่าอะไรตะไคร่น้ำ
ครับ
อ๋อ
มันคือขี้ตะหลิวครับ
ย่าบอกว่าขี้ตะหลิว
ครับมันคือขี้ตะหลิว
ขี้ตะหลิวคืออะไรหนอ
ยังครับ ยังไม่ได้
น้องต้องไปฝั่งโน้นนะ
<laughs> ว่าคุณเจมส์ได้เยอะไหมคะรอบนี้
คลอโรฟิลนะครับ
เขียว
ลองดูเปิดน้ำ อาร์ โอ มาเลยนะ
อ่า
ผ่านผ่านกรรมวิธีอันดีเวอร์อัมบาทิกอ่ะ
รอบหนึ่งค่ะ
แข็งแล้ว มันมันมันไม่ได้แล้ว
มันจะได้จริงๆอ่ะมันจะได้ความจริงแล้วนะคะ
อ้าว ป้าป่ามาแล้ว น้าออมอยู่ฝั่งโน้นไงลูก
เนี่ยเอาจับกุ้งดู
ครับน้าออมจับกุ้งอยู่น้าออมกำลังถือกระแป๋งเดินมาอยู
เป็นหางปลากระเบน
่
เท่าที่ดู
โอ้โห
จากประสบการณ์
โอ้โหจากประสบการณ์มันมันเป็นยังไงคะมันแหลมแหลม
พอไปมาแล้วพอไปมาแล้ว
ที่ที่ที่ไปอยู่สุราษฎร์มา ช่วงไปอยู่สุราษฎร์เหยียบหางปลากระเบน
อื
เมื่อกี้คุ้นๆน่าจะใช่น่าจะใช่
ม น่าจะชอบ
หางปลากระเบนเลย กินอีกแล้ว ชัวร์
น้องว่าเขาน่าสงสารคนดูไลฟ์ช่องนี้มากเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ เอ่อกุ้งฝอยหรือเคยคะอันนี้กุ้งฝอยค่ะ
อันนี้กุ้งฝอยครับ
อุ๊ย
กุ้งฝอยค่ะเป็น
ได้กุ้งแม่น้ำด้วยนะ
เป็นกุ้งที่เอ่อเป็นกุ้งฝอยกุ้งที่อยู่ในน้ำจืดค่ะอู้ เยอะค่ะ
อันนี้ได้เยอะจัง
เยอะมากเลยรอบนี้เห็นไหมคะเป็นกุ้งเล็กๆติดมาในอวนค่ะ ตามล่าหากุ้งฝอยไปทำกุ้งจ่อม
พวกพี่ช่วยใช้คำใหม่แทนเคยได้ไหม
<laughs> ช่วยใช้คำใหม่แทนเคยแล้วทำไมคะมัน
อดคิดไม่ได้ครับ
อุ๊ยอันรอบนี้ได้เยอะมากเลย
<laughs> อ๋อ
อุ๊ยไปดูซิ
นี่
ไปดูซิ โอ้
เด็กเดิน
แดดร้อนเหรอลูก